สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับเจเอ Channel วันนี้เจเอนะครับจะพาทุกท่านมารู้จักสรรพคุณสมุนไพร นะครับข่านะครับคิดว่าทุกๆบ้านน่าจะมีข่าติดบ้านไว้นะครับผม ปลูกไว้เป็นเครื่อง แกงนะครับเครื่องต้มยำที่อร่อยมากนะครับแต่เรารู้ไหมว่าในข่ามีประโยชน์มากเดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของข่ากันเลยครับ สรรพคุณของข่านะครับท่านผู้ชมช่วยเจริญอาหารได้ดีนะครับ แล้วก็ ช่วยบำรุงธาตุบำรุงร่างกายนะครับยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งนะครับยับยั้งการเจริญเติบโตนะครับของเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดีนะครับช่วยลดน้ำตาลนะครับผมในเลือดได้ดีนะครับแล้วก็รักษานะครับหลอดลมอักเสบ ขับลมนะครับให้เดินสะดวกนะครับผม ดีมากๆเลยนะท่านผู้ชมค่ะ ใบของเขาสวยนะครับลำต้นก็เหมาะที่จะปลูกประดับหน้าบ้านได้นะครับแล้วยังเป็นสมุนไพรนะครับในการทำแกงนะครับที่บ้านของเราได้ดีนะครับในน้ำมันหอมระเหยนะครับช่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับแก้ไอแก้เจ็บคอแก้ไข้หวัดนะครับ แก้ลมแน่นหน้าอก นะครับแก้เสมหะนะครับผมแก้สันนิบาตนะครับหน้าเพลิงนะครับสันนิบาตหน้าเพลิงนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรนะครับ แก้สันนิบาตหน้าเพลิงนะครับแก้คลื่นไส้อาเจียนนะครับรักษาอาการปวดฟันได้ด้วยนะครับ แก้ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อนะครับแก้ท้องเสียนะครับผมช่วยขับลมในลำไส้แก้โรคบิดมวนท้องนะครับ รักษานะครับ ครับอาการท้องร่วงได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ข่าช่วยย่อยอาหารได้ดีนะครับเป็นยาระบายอ่อนๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารนะครับผม ยับยั้งแผลในกระเพาะอาหารทำลายสารพิษที่ตกค้างในลำไส้ได้ดีนะครับ ช่วยลดอาการบีบตัวของลำไส้นะครับช่วยขับน้ำดีแก้ดีพิการนะครับ ช่วยขับเลือดนะครับขับน้ำคาวปลานะครับรักษาแผลสดได้ด้วยนะครับลดอาการอักเสบของแผลนะครับ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับผม ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและก็เชื้อราได้ดีนะครับรักษาโรคผิวหนังต่างๆนะครับใช้เป็นยาถ่ายพยาธิได้ด้วยนะครับในข่านะครับ สุดยอดมากๆเลย รักษาโรคผิวหนังต่างๆได้ขับพยาธิได้รักษากลากเกลื้อนได้นะครับ แก้ฝีดาษนะครับแก้ลมพิษได้ดีนะครับ แล้วก็แก้โรคน้ำกัดนะครับแก้ฟกช้ำได้นะครับ สรรพคุณข่าเยี่ยมมากนะครับแก้ตะคริวนะครับแก้เหน็บชานะครับผมแก้ปวดเมื่อยได้นะครับ บรรเทาการปวดเมื่อยปวดบวมตามข้อได้ครับท่านผู้ชมช่วยเพิ่มดีกรีให้กับสุรานะครับนำไป บดผสมนะครับกับสุราจะทำให้เพิ่มดีกรีนะครับไปหมักแล้วจะเพิ่มดีกรีให้กับสุราได้เป็นอย่างดีนะครับ แก้กามโรคได้ดีนะครับบำรุงสมรรถภาพทางเพศนะครับสารสกัดนะครับผมจากเหง้าเนี่ยช่วยไล่แมลงวันและก็แมลงต่างๆได้นะครับผม ดับกลิ่นคาวในอาหารได้ดีนะครับผมแล้วก็ดับกลิ่นปากกลิ่นตัวนะครับในต่างประเทศนะครับใช้ดับกลิ่นปากแล้วก็กลิ่นตัวได้ดีเลยละครับ แล้วก็ทำประกอบเมนูอาหารได้หลายเมนูนะครับผมในข่า มีช่วยนะครับ บำรุงเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดได้ดีนะครับผม เราสามารถนะครับมาทำแห้งแล้วก็บดได้นะครับท่านผู้ชมทำเป็นชาข่านะครับ ก็บำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับบำรุงธาตุได้ดีนะครับผมขับเลือดขับลมได้ดีนะครับผมทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สมุนไพร ข่านะครับที่เราควรมีติดบ้านไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชม ครับช่วงนี้นะครับอยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาตินะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีเป็นของทุกคนนะครับสวัสดีครับ
Kick.